ก่อน
พี่เด่นครับวันนี้อากาศเป็นไงบ้างครับ
ยังไม่ออนเลย วันนี้อากาศค่อนข้างดีครับ สนามช่อง5ที่กำลังปรับปรุง จากของเดิมที่เหมือนสนามเลี้ยงวัว ตอนนี้ก็แฟร์เวย์เริ่มดีขึ้นนะครับกรีนนี่โอเคเลยนะครับกรีนเล็ก on ยาก
ไม่มีขี้ตลกแล้วใช่ไหมครับ
ครับ สมัยก่อนเนี่ยตลก <laughs> ไร้สาระมากเลย วันนี้พาท่านผู้ มีวัยวุฒิผู้อาวุโสมาเดินหน่อยวันนี้ เพื่อสุขภาพครับเพื่อสุขภาพ แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง
หายไป3 เดือน ต้องลง ต้องลงเท่านั้นต้องลงเท่านั้นนี่ เดี๋ยว
โอ้ย
เบอร์ดี้ครับพี่เด่นพัดเบอร์ดี้ครับ
โอ้
เสียงไหม
ลงแล้ว ที่สำคัญ ถ้าพี่ผลไม่ลงก็จะสบายหน่อย
เอ้ย
เหงา
โอ้โหเป่าให้ลงนั่นน่ะถ้างั้นมันทะลุ นี่ กลางแฟร์เวย์ โอ้โห เสียงตกน้ำแน่ครับพวกนี้ สนามจังหวัดของเราสวยงามครับ
สวยงามกว่าเดิม
มัน เอา
มา
เนี่ย
ทุกอย่าง
ไปไหนครับ
ไปไหนครับ อยู่นี่ครับ โอ้ยแข้งเสย ลูกนี่ ถ้าลง5ไม่ลง6
คนอะไรเอาลูกฟุตบอลมาเล่น
ด้านโน้นมีคน2ออกไปแล้วนะครับลูกนี้ chip and run เข้าไปนะครับ ผมขึ้น3ต่อ1ด้วย น่ากลัว
คนอย่างพี่เหรียญไม่เคยกลัวใครเด้งเข้าไปสวยงามมากเลยครับลูกนี้
นะครับ
ไปกิฟเลยไหมครับ
เกือบ
เกือบกิฟไปแล้วครับ นี่ก็ออนครับออนซอนครับ
8โอ้ย
โอ้โห สะบัดปากหลุมครับ
ฟาวบ้างนี่เงียบกริบเลย
ป้าเสียงหวานเนี่ย
มันเข่าปลาก่อนก็ได้ ต้องเหรอ